สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด กกต.ประกาศรายชื่อไม่รับผู้สมัครสส 71 คน 71 จังหวัด ร้องศาลฎีกาภายใน 7 วัน 16 เมษายน 2566 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เผยการรับสมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งทั่วประเทศที่ผ่านมามีจำนวน 4,781 คนจาก 70 พรรคการเมืองนั้น ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งได้ดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามในการรับสมัครเลือกตั้งและได้ดำเนินการปิดประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งทั้งหมดครบถ้วน 400 เขตและประกาศเผยแพร่ให้ทราบโดยทั่วกันเรียบร้อยแล้ว สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งสรุปข้อมูลสมัครรับเลือกตั้งที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งประกาศไม่รับสมัคร 71 จังหวัด จำนวน 71 คนคงเหลือผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งทั้งหมด 4,710 คน สำหรับผู้สมัครรับเลือกตั้งสสที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งประกาศไม่รับสมัครสามารถยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาได้ภายใน 7 วันนับแต่วันที่ประกาศรายชื่อโดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลในการดำเนินการกระบวนการพิจารณาทั้งนี้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งหรือผู้สมัครผู้ใดหากเห็นว่า ผู้มีชื่อในประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสสทั้งแบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่ได้ประกาศไปแล้วเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งสามารถยื่นคำร้องได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งสำหรับแบบบัญชีรายชื่อและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสำหรับแบบแบ่งเขตได้ภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันที่ประกาศรายชื่อความคืบหน้าล่าสุดวงดีเบตโคราชเดือดแรมโบ้บอกมีคนหลอกเสื้อแดงมาชุมนุม เก็บตกบรรยากาศการดีเบตของ 7 พรรคการเมืองที่ลานอนุสาวรีย์ ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาเมื่อช่วงค่ำวานนี้โดยแกนนำของ 7 พรรคการเมืองที่มาร่วมเวทีดีเบตประกอบด้วยนายประเสริฐจันทรลวงทองพรรคเพื่อไทยนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสานพรรครวมไทยสร้างชาตินายเทวัญลิปตะพันลบพรรคชาติพัฒนากล้านายสุชาติพินโยพรรคภูมิใจไทย นายชัยยศจิระเมธากร พรรคประชาธิปัตย์ นางสาวพรรณิการ์วานิชพรรคก้าวไกลและคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พรรคไทยสร้างไทย โดยนอกจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาแล้วยังมีผู้สมัครสสของพรรคและกองเชียร์แฟนคลับรับฟังกันอย่างคึกคักแม้ว่าสภาพอากาศจะร้อนอบอ้าว แต่ที่ร้อนกว่าอากาศก็ดูเหมือนจะเป็นการดีเบตบนเวทีโดยช่วงหนึ่งของการดีเบตนายเสกสกล อัตถาวงศ์จากพรรครวมไทยสร้างชาติได้หลุดประโยคที่ทำให้นายประเสริฐจันทรรวงทองพรรคเพื่อไทยแทบจะอดใจไม่ได้ โดยพูดถึงการรัฐประหารครั้งที่ผ่านมาเมื่อปี 2557 ว่า ไม่มีใครอยากจะเห็นการปฏิวัติ แต่เราต้องรู้สาเหตุของการปฏิวัติว่าเกิดจากอะไรตนในฐานะคนเสื้อแดงคนนปช.เก่าต้องยอมรับความจริงว่าใครอยู่เบื้องหลังการชุมนุมใครอยู่เบื้องหลังการหลอกเสื้อแดงมาชุมนุมใครอยู่เบื้องหลังของการต่อสู้ให้เสื้อแดงตายแล้วขึ้นสู่อำนาจ ระหว่างที่นายเสกสกลพูดก็มีแนวร่วมคนเสื้อแดงส่งเสียงโห่ตลอด เมื่อพูดจบ นายประเสริฐจันทรรวงทองจากพรรคเพื่อไทยก็ขอขึ้นพูดต่อเพราะถูกพาดพิงด้วยกล่าวว่าที่นายเสกสกลพูดถึง ต้องการจะกล่าวหาพี่น้องคนเสื้อแดงที่มาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนายเสกสกลกำลังจะเข้าใจผิด ตนนั้นถือว่าคำพูดของบุคคลที่กล้าโกหกท้าวสุรนารีเป็นคำพูดที่เชื่อถือไม่ได้ทำให้นายเสกสกลถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้ต้องลุกขึ้นมาแย้งในทันควัน พร้อมกับ จับแขนนายประเสริฐกระชากให้หันหน้ามาเผชิญหน้า พร้อมพูดชี้แจงไปว่า นายประเสริฐรู้ได้อย่างไรว่าตนนั้นโกหกเอาหลักฐานอะไรมาว่าตนโกหกเอาหลักฐานอะไรมาพูดขอให้พูดออกมาว่า ตนโกหกท่านท้าวสุรนารีว่าอย่างไร นายประเสริฐก็ พูดสวนมาว่าอย่าใช้อารมณ์ไปสาบานอะไรไว้กับย่าโมข่าวก็ออกทุกฉบับแต่นายเสกสกลก็บอกว่าตนไม่ได้โกหกและไม่ได้ใช้อารมณ์แต่อยากทราบว่าที่นายประเสริฐบอกว่าตนโกหกและสาบานกับย่าโมมีหลักฐานหรือไม่ซึ่งต่างคนต่างโต้เถียงจนเวทีดีเบตเดือดขึ้นมาทันที ท่ามกลางประชาชนที่มาฟังต่างก็ส่งเสียงโห่เชียร์อย่างสุดมันที่ผู้สมัครสสทั้งสองพรรคหวิดจะวางมวยกัน ความคืบหน้าล่าสุดกกต.ประกาศแล้วตัด9ผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ และ1แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีชี้ร้องศาลได้ใน7วัน 14 เมษายนสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.แจ้งว่ากกต.มีมติเห็นชอบประกาศกกต.เรื่องรายชื่อของพรรคการเมืองที่ยื่นบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อสส.4/2023 ประกาศกกต.เรื่องรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อสส.4/2024 และประกาศเรื่องของการแจ้งรายชื่อ บุคคลที่พรรคการเมืองจะเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีส.ส.4/31 ตามที่สำนักงานกกต.
เสนอผลการตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้งและการแจ้งรายชื่อบุคคลที่พรรคการเมืองมีมติจะเสนอสภาเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี โดยพบว่าทั้ง 67 พรรคเป็นพรรคที่มีสิทธิ์ยื่นบัญชีรายชื่อผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อเนื่องจากมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด ส่วนการตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อทั้งหมด 1,898 คน พบว่าเป็นผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง 1,889 คน และไม่รับสมัครเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายจำนวน 9 คน สำหรับการตรวจสอบหลักฐานการแจ้งรายชื่อบุคคลที่มีพรรคมีมติจะเสนอสภาเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีในจำนวน 43 คนที่มีการเสนอรวม 63 คนนั้นพบว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามจำนวน 62 คน และเป็นผู้ขาดคุณสมบัติจำนวน 1 คน คือนายรัฐาพีรวิทย์ธนาภักดิ์สังกัดพรรคราชวิถีเนื่องจากไม่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าซึ่งเป็นไปตามมาตรา 160 วงเล็บ 3 ของรัฐธรรมนูญ 2560 ทั้งนี้การประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบเป็นเขตเลือกตั้งผลการเลือกตั้งประจำเขตจะประกาศรายชื่อตามแบบสส 4/14 และสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดทุกจังหวัดจะเผยแพร่ประกาศต่อไป โดยผู้สมัครรับเลือกตั้งสสที่กกต.และผอ.การเลือกตั้งไม่รับสมัครสามารถยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาได้ภายใน 7 วันนับแต่วันที่ประกาศรายชื่อโดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลในการดำเนินกระบวนการพิจารณาความคืบหน้าล่าสุดจตุพรแนะทักษิณอย่าทำตัวเป็นภาระของลูกสาวประหลาดใจโกหกกี่ครั้งคนก็เชื่อนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อนตอนแจ่มแจ้งตอนหนึ่งว่าถ้าวันหนึ่งอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะจัดการกับความสัมพันธ์การกลับบ้านอย่างไรเพราะอารมณ์ความรู้สึกของลูกจะย้อนแย้งกับการเป็นผู้นำฝ่ายบริหารอย่างยิ่งในการตัดสินใจหรือพิจารณาให้พ่อกลับบ้านภายในปีนี้ดังนั้นทักษิณจึงไม่ควรจะเป็นภาระกับลูกสาวโดยต้องกลับในวันนี้พรุ่งนี้หรือก่อนวันที่ 14 พฤษภาคมนี้หรือก่อนวันที่ลูกจะเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทางการเมืองกับอุ๊งอิ๊งนายจตุพรกล่าวว่าเรื่องการกลับบ้านของทักษิณผมเชื่อเป็นเรื่องโกหกเพราะหลังเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม เมื่อเพื่อไทยชนะก็จะเปลี่ยนแปลงอีก โดยอ้างเหตุผลความจำเป็นต่างๆ ซึ่งประเทศนี้ก็แปลก ทักษิณพูดอะไรก็เชื่อ เมื่อโกหกก็ฟัง และโกหกกี่ครั้งก็ไม่ว่าอะไร ทั้งที่การโกหก จะมีแค่ครั้งเดียวที่ทำได้ แต่ทักษิณทำกี่ครั้ง คนก็ยังเชื่อและปล่อยให้ทำซ้ำๆ นายจตุพรกล่าวว่า ถ้าเอาบ้านเมืองเป็นที่ตั้งแล้ว ถ้าทักษิณต้องการกลับมาจริง ก็เดินเข้าคุกให้สง่างาม ไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรกับใคร แล้วก็ยุติเรื่องได้ หากอ้างจะเข้ามาเพื่อต้องการคะแนนเสียงให้แลนด์สไลด์แล้ว จึงเป็นการหวังผลทางการเมือง เมื่อเสร็จเลือกตั้งก็ไม่กลับมา ผมจึงเชื่อว่ากลับบ้านเป็นเรื่องโกหก เพื่อมาสร้างปรากฏการณ์แลนด์สไลด์เท่านั้น นายจตุพรย้ำ